สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตรียมจาริกธุดงค์เท้าเปล่า หลวงตาบุญชื่น เตรียมจาริกธุดงค์เท้าเปล่า หลังออกพรรษาระยะทาง สามพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒิโท เตรียมจาริกธุดงค์เท้าเปล่าอีกครั้ง หลังออกพรรษา ระยะทาง สามพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร รับถวายเพียงน้ำเปล่า พร้อมตั้งกองทุน สมทบทุน ซื้อที่ดิน เครื่องมือแพทย์ ช่วยโรงพยาบาล วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า มีรายงานข่าว หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒิโท อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี พระธุดงค์สายป่าชื่อดัง พระสายธรรมยุทธ์ที่มีความมุ่งมั่น บำเพ็ญเพียร ตามรอยพระเกจิชื่อดัง หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต โดยได้บำเพ็ญเพียรด้วยการจาริกธุดงค์เท้าเปล่า ในช่วงหลังออกพรรษา จะเริ่มจาริกธุดงค์เท้าเปล่าอีกครั้ง จากภาคใต้ไปภาคเหนือ แล้วกลับมาภาคอีสาน รวมระยะทาง สามพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร เพื่อบำเพ็ญเพียรประจำทุกปี โดยปีนี้เป็นปีที่เจ็ด ซึ่งระหว่างเส้นทางการจาริกธุดงค์ หลวงตาบุญชื่น จะไม่รับปัจจัย นอกจากน้ำเปล่า ส่วนผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสมทบทุน ผ่านกองทุนซื้อที่ดินให้กับโรงพยาบาล อำเภอโพนสวรรค์ โดยในปีนี้หลวงตาบุญชื่น เตรียมจาริกธุดงค์เท้าเปล่าแสวงบุญ จากจังหวัดสงขลา เชียงราย นครพนม ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า โดยเริ่มออกเดินทางจากจังหวัดสงขลา มุ่งหน้าไปเหนือสุดจังหวัดเชียงราย และเดินกลับอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ท่านตั้งมั่นจาริกธรรม บำเพ็ญเพียร ปฏิบัติธุดงค์วัดตามรอยหลวงปู่มั่น ไม่ขอขึ้นรถ ไม่ต้องช่วยขนสัมภาระ ขอรับถวายเพียงน้ำเปล่าเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ได้มีการจัดซื้อที่ดินให้กับโรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เพิ่มอีกจำนวน เจ็ด ไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบหก ตารางวา เป็นจำนวนเงิน สามจุดห้า ล้านบาท พร้อมมอบกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดินให้เป็นของโรงพยาบาล เพื่อวางแนวทางในการพัฒนาด้านการบริหารแก่ประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนี้ยังได้วางเป้าหมายที่จะเปิดรับบริจาคถวายปัจจัยเพื่อสร้างตึกอาพาธสงฆ์ให้กับโรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์เพิ่มอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ